เรื่อง บุคคลที่ไม่ควรรับเข้าหมู่ 11 จำพวก 1. ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่ยังไม่ถูกรับเข้าหมู่ ถ้าสงฆ์รับบุคคลนั้นเข้าหมู่ เป็นอันรับเข้าไม่ดีเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย บัณฑะ ที่ยังไม่ถูกรับเข้าหมู่ ถ้าสงฆ์รับบัณฑะนั้นเข้าหมู่ เป็นอันรับเข้าไม่ดี คนลักกเพศ คนเข้ารีดเดียรถี สัตว์เดรัจฉาน คนผู้ฆ่ามารดา คนผู้ฆ่าบิดา คนผู้ฆ่าพระอรหันต์ คนผู้ประทุษร้ายภิกษุณี คนผู้ทำลายสงฆ์ คนผู้ทำร้ายพระศาสดาจนถึงห่อพระโลหิต ภิกษุทั้งหลาย อุภโตพยัญชนกที่ยังไม่ถูกรับเข้าหมู่ ถ้าสงฆ์รับอุภโตพยัญชนกนั้นเข้าหมู่ เป็นอันรับเข้าไม่ดี ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประเภทนี้เรียกว่าที่ยังไม่ถูกรับเข้าหมู่ ถ้าสงฆ์รับบุคคลประเภทนี้เข้าหมู่ เป็นอันรับเข้าไม่ดี ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเหล่านี้เรียกว่าที่ยังไม่ถูกเรียกเข้าหมู่ ถ้าสงฆ์รับพวกเธอเข้าหมู่ เป็นอันรับเข้าไม่ดี